ถ้าคุณจะเลือกรถเก๋งสักคันที่นะครับประหยัดน้ำมันได้ออปชั่นครบๆนะครับและบอกเลยว่า save ค่าใช้จ่ายนะครับในการใช้รถนะบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถสามัญประจำบ้านที่ควรมีนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้า คันนี้เลยนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับรถยอดนิยมที่น่าใช้ได้เกียร์ออโต้และเป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดสุขภาพรถดีนะครับการสึกหรอน้อยมากๆบอกเลยว่าต้องคันนี้สีนี้นะครับได้สีเทาดำนะครับโฉมหน้าโฉมตาหล่อๆเหลาอาการแบบนี้นะครับเป็นโฉมหน้านะครับแบบสปอร์ตนะครับไฟหน้าต่างๆเนี่ยได้เป็นโฉม Mirror Change ทั้งหมดเลยไฟหน้าแบบปลายดาบซามูไรมีไฟ daytime ให้หล่อๆสวยๆเดิมๆนะครับบอกเลยว่าหารถสักคันนะครับคนหารถที่ประหยัดน้ำมันเหมาะกับยุคนี้นะครับเรียกว่าใช้ปีใช้ไปสิบปีสิบห้าปีไม่ต้องเปลี่ยนผมบอกเลยว่าต้องเป็น อัลติสเท่านั้นนะครับอึดถึกทนวิ่งได้เป็นล้านกิโลนะครับการดูแลรักษาไม่ยากเลยนะครับและที่สำคัญนะครับผู้หญิงผู้ชายนะครับไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถนะครับบอกเลยว่าขับไปไม่ต้องเทรนนะครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับแนะนำรุ่นนี้เลย Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับปี สิบเก้า ด้วยปกติจะเป็นปี สิบแปด หน้านี้คันนี้จะปีใหม่กว่าคุ้มกว่านะครับได้ปี สิบเก้า และตัวนี้นะครับไฟหน้าต่างๆได้สภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวใสๆใหม่ๆเงาๆนะครับไฟ daytime แอล อี ดี daytime มีมาให้ครบๆเลยรถสภาพเดิมนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมสภาพสวยใสเดิมๆนะครับเรียกว่าซ้ายจรดขวาเนี่ยเป็นโฉมของโครเมียมนะครับติดซ้ายขวาเป็นสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้านะครับตัวกันชนเนี่ยได้เป็นสีดำด้านนะครับสีดำด้านเป็นเอกลักษณ์ก็คือตัดกับตัวรถได้ดีนะครับแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ดีไซน์มานะครับโฉมเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนโฉมสปอร์ตเลยนะครับสีเดิมสภาพเดิมนะครับ โครงสร้างคันนี้รับประกัน warranty ให้ไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ บอกเลยว่ารถเกรด A ไม่มีน้ำท่วมไม่มีต่อตัวรถเล่มไม่ชำรุดสูญหายนี่เลยนะครับมีให้ดูนะครับเล่มมีให้ดูซื้อสดมาทุกคันนะครับไม่มีติดไฟแนนซ์ใดๆทั้งสิ้นนะรถคันนี้เป็นรถรอยหนึ่งเก๋งสองตอนนะครับเบนซินหนึ่งร้อยห้าเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับ หนึ่งพันหกร้อยซีซีนะครับ รถคันนี้มาจากบริษัทจินซินเจเนติกนะครับออโต้เพอร์ฟอร์แมนซ์นะครับรถมาจาก สมุทรปราการนี้เองนะครับรถหน่วยงานนะครับเข้าศูนย์ตลอดน่าใช้นะครับและดูนะครับโฉมหน้าโฉมตาเขาที่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างที่ปรับได้แบบไฟฟ้าทั้งสี่ทิศทางนะครับ ส่วนเบรกเนี่ยตัว แอล เอส นะครับบอกเลยว่าให้ในเรื่องของระบบเบรก เอ บี เอส มาทั้งสี่ล้อและล้อดิสหน้าและดิสหลังด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นรุ่นอื่นค่ายอื่นอาจจะไม่ให้แบบนี้นะครับคันนี้ได้ทั้งดิสหน้าดิสหลังนะครับล้อแม็กนะครับได้เป็นสีเทาดำนะครับยางดันลอปนะครับตัวนี้สภาพรถเดิมๆเพิ่งเข้านะครับถ่ายให้ได้เห็นแรกรับเลยนะครับเพราะผมมั่นใจรถผมเกรด A นะครับให้ดูแต่สภาพแรกรับเลยนะครับโครงสร้างเดิมยางยางใหม่ๆเปลี่ยนมาปียี่สิบสามนะครับสัปดาห์ที่ยี่สิบห้านะครับรถเปลี่ยนมากลางปีนะครับซุ้มล้อซุ้มล้อเนี่ยมีการโคลนให้ครบเลยสวยครบเครื่องน่าใช้นะครับ ให้ดูรอบๆรถก่อนนะครับว่าความสวยความหล่อของเขานะครับไม่เป็นรองใครนะครับ ด้านหลังเนี่ยตัวนี้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี และ Guiding มีเซ็นเซอร์ถอยให้ถึงสี่จุดเลยนะครับติดตั้งมาให้ครบนะครับไฟท้ายแบบปลายดาบด้วยนะครับสวยน่าใช้นะครับเกียร์ออโต้นะครับใครหารถสักคันไว้ใช้งาน เป้แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ เป้เป็นวิศวกรฝ่ายขายนะครับ ทางบริษัทเพชรยนต์นะ ก็ขายอยู่ที่นี่นะครับ บอกเลยว่าเรานะครับคัดรถสวยเกรด A ทุกคันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะพาดูโครงสร้างนะครับ พาตรวจโครงสร้างว่ารถเนี่ยเดิมๆเป็นยังไงนะครับ ต้องตรวจให้ครบก่อนนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะซื้อใช้นะครับ บอกเลยว่าคุณซื้อกับผม คุณได้รถสวยเกรด A มีมาตรฐานสบายใจไว้ใจได้นะครับ กุญแจได้เป็น keyless แล้วนะครับ ได้เป็น keyless แล้วนะครับ ด้านในเป็นสีเบจนะครับ ตัดกับสีดำโครงสร้างมาดูกันนะครับอ่ะมาดูโครงสร้างกันนะครับหัวนงหัวน็อตฝาประตูต่างๆ ได้เดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่สภาพเดิมๆกิ๊บๆเลยนะครับ นี่เดิมๆนะครับ สติกเกอร์เดิมรอตัวเซ็นเซอร์ประตูอยู่ครบๆนะครับ โครงสร้างนะครับ นี่แกะให้ดูเลยนะครับ มั่นใจว่ารถเกรด A อยู่แล้วนะครับ แน่นๆแบบนี้โอ้โหแน่นจริงนะครับ ไม่ออกเลย ไม่ออกเลยนะครับแน่นมากนะครับย้ำว่าโคตรแน่นเลยนะครับ แบบนี้แสดงว่าเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆนะครับ ซื้อไปใช้งานกันได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมสวยเดิมแท้แบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับอัลติสนะครับ สวยๆสักคันผมแนะนำรุ่นนี้นะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวขอดูเบาะด้านหลังหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะด้านหลังเนี่ยมีชนไหมเป็นอะไรหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกให้ดูนะครับ ให้ดูฝาท้ายก่อนเลยนะครับ ความเดิมความงามของเขานะครับ โครงสร้างเดิมไหมนะครับ มาดูกัน ตัวอัลติสนะครับ เป็นรถที่ให้ในเรื่องของตัวห้องเก็บสัมภาระมาถึง สี่ร้อยหกสิบห้า ลิตรเลยนะเรียกว่ากว้างๆเลยนะครับ กว้างเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับ แล้วก็ยางอะไรต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบ ซีลตัวถังนะครับได้สภาพเดิมนะครับ ซีลตัวถังได้สภาพเดิมนะครับรอย body ต่างๆเดิมๆหมดเลยนะครับรถไม่มีระบุรอยยิ้มนะครับ โครงสร้างเดิมสวยเลยนะครับ ตัวเม็ดอาร์คโครงสร้างใต้ใต้คานเนี้ยเห็นไหมเดิมๆนะครับ ได้เดิมๆเหมือนกันนะครับ นี่เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับหัวนงหัวน็อตก็เดิมนะครับ นี่โครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีชนนะ ซื้อกับเป้คุณสบายใจได้เลยนะครับ ได้รถสวยแน่นอน ถูกใจแน่นอน รถสวยไม่มีย้อมนะครับ บอกเลยว่าติดต่อหาเป้ได้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ นี่ซีลเดิมสวยกริบนะครับ ไฟท้ายมี สอง แบรนด์เท่านั้นนะครับ ไฟท้ายจะมีของไทโยโตกับของตัวสแตนเล่นะครับสองยี่ห้อนี้เลยเท่านั้นนะครับเม็ดอาร์สปอตเดิมๆคมๆทุกจุดทุกเม็ดนี่ครับของเดิมแท้เป็นแบบนี้นะครับนี่เดิมๆไม่มีชนนะครับ เหมือนซื้อรถใหม่นะครับแต่เหมือนรถป้ายแดงนะครับ แต่ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะกระจกเนี่ยจะเป็นกระจกเดิมแล้วก็มีระบบไฟฟ้าและหมอกให้ครบ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบอย่างนี้แสดงว่าคันนี้นะครับเป็นกระจกเดิมนะครับของโตโยต้าเลยนะครับ body ต่างๆได้เดิมๆนะครับแม็ก two-tone ด้วยอ่ะโครงสร้างตรงนี้เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ สีภายนอกภายในได้เดิมๆนะครับ สีเม็ดสีเท่ากันนะครับ ไม่เป็นเปลือกส้มนะ โครงสร้างเม็ดสีไม่เป็นเปลือกส้มแบบนี้บอกเลยว่าซื้อได้นะครับ จุดยึด ISOFIX มีให้ครบเบาะเป็นสีเบจหนาๆตึงๆ ไม่เจ็บไม่ช้ำเลยนะครับ รถสภาพสวยกริบนะครับ แล้วก็ตัว fast charge สองจุดหนึ่ง แอมป์มีมาให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวโฉม All New จะเป็นแอร์ด้านหลัง สอง จุด แล้วก็มี fast charge ให้ แต่อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหน้าเนาะอ่ะเรียกว่าสวยครบเครื่องเลยนะครับ ใครหารถสวยสักคันนะครับประหยัดน้ำมันผ่อนถูกออปชั่นให้มาครบและคุ้มผมแนะนำอัลติสตัวนี้คันนี้เลยนะครับ มีเส้นสายละเอียดเป็นพวกโฉมโครเมียมเป็นสปอร์ตเนาะเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถนะครับ ภาษีพรบไม่มีขาดต่อให้หมดหมดปี หกแปด กรกฎาคมปีหน้าเลยนะครับ เกียร์เป็น ซี วี ที Auto นะครับ ซี วี ที Auto อ่าเบรกมือ manual นะครับคอนโซลตรงกลางนี้จะได้เป็นบุนุ่มนะครับบุนุ่มอย่างดีนะครับนี่กดมือเอามือกดลงได้นะครับ ตัดกับสีเบจ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบเลยนะครับ สวยครบเครื่องน่าใช้นะครับ คันนี้เดี๋ยวเป้สตาร์ทให้ดูหน่อยนะครับให้ดูออปชันที่ได้นะครับ คันนี้เดี๋ยวเป้แถมในเรื่องของกล้องหน้าหลังให้ลูกค้าด้วยนะครับ ซื้อกับเป้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ มานะครับอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนะครับ ใครไม่รู้จักเป้บอกเลยว่าอาจจะพลาดนะครับ อาจจะพลาดในการซื้อรถอัลติสนะครับ ถ้าชำนาญการนะครับ เรื่องอัลติสนะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เหยียบเบรกกด push start นะครับ นี่จอเป็นพื้นพื้นพื้นหลังจะเป็นตัวสีดำนะครับตัดกับสีน้ำเงินเนาะอ่ะอัลติสอย่างเดียวผมไม่ให้เลือกประมาณ เจ็ดสิบ คันนะครับ ผมถ่ายให้ดูทีละคันแบบละเอียดนะครับ ถ้าอยากดูรวมเดี๋ยวเป้ทำรวมให้ดูเลยว่ามีคันไหนบ้างนะครับเราชอบคันไหนถูกใจคันไหนทักมาหาโทรมาหาได้เลยนะครับโหมด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีมาให้ครบๆเช่นกันนะครับ จุด power outlet นะครับก็มีให้นะครับ เกียร์ ซี วี ที นะครับ แบบออโต้นะครับ เป็น manual นะครับพวงมาลัยนะครับ มีให้ครบเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction control ง่ายมากนะครับ ขับง่ายขับดีนะครับนี่ area ในการมองระยะซ้ายขวานะครับ เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับรถที่กว้างนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบนะครับ ซ้ายขวาหัวเข่านะครับ มีให้ครบเลยนะครับ เรียกว่าเป็นรถที่ครบเครื่องเลยนะ บอกเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำและได้เป็น push start มาด้วยนะครับ นี่ได้ push start มาด้วยตรงนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้นะครับ ไปไปดูกันเรื่องของตัวฝากระโปรงหน้าเป็นยังไง โครงสร้างเราไปดูกัน อ่ามาดูกันนะโครงสร้างนะครับ ของฝากระโปรงได้เดิมนะครับ ได้เดิมนะครับ รถโตโยต้าดูง่ายๆนะครับ ของพ่อไอติสนะนี่สังเกตเลยนะครับ สติกเกอร์เดิมตาปั๊มมอเตอร์มอกโรงงานโตโยต้าครบๆและก็จะมีสติกเกอร์ก็จะมีรอยปั๊มการโรงงานอยู่ดึงคือตรงนี้นะครับที่เขียนว่าโตโยต้านะครับนี่คือเดิมนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ถ้าอยากรู้นะครับรายละเอียดแบบนี้นะครับ กดติดตามเป้ไว้เลยนะครับ ช่องนี้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับโตโยต้าโคโรล่าอัลติสของเพชรยนต์นะครับ มีมากกว่า หกสิบ คันให้เลือกนะครับ มาที่นี่ผมจะคัดรถที่สวยที่สุด ที่ดีที่สุดให้ลูกค้านะครับ บอกเลยว่าลูกค้าต้องได้ประโยชน์ที่หนึ่งเลยนะครับ รถสวยสภาพดีการันตีและคุณภาพให้ ตัวเครื่องได้ dual ด้วยนะครับ วี วี ที ไอ อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ตัวหัวฉีดแบบใหม่ นะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับ สาม อาร์ สาม แอล อยู่ครบๆแบบนี้นะครับนี่คือโครงสร้างของรถที่เดิมๆเป็นแบบนี้เลยนะครับซีตัวถังนะครับได้สภาพเดิมนะครับ รถสภาพเดิมเลยฝากระโปรงเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับนี่เดิมๆนะครับเดิมจากโรงงานนะครับรถสภาพเดิมสวยกิ๊บเลยนะครับ การมาน้ำนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนไขของเหลวให้หนึ่งรอบด้วยก่อนปล่อยลูกค้านะครับจัดการให้ใหม่หมดเลยของโรงเหลวจัดการให้นะครับคานหน้าต่างๆนี่เดิมๆสีเดิมแบบนี้นะครับไม่มีปลอมไม่มีชนไม่มีแกะนะครับหม้อน้ำพัดลมทำงานปกติเลยนะครับ เรา คิว ซี ให้หมดตรวจให้หมดนะครับคุณสบายใจได้คุณได้รถสวยและได้รถที่คุณภาพเกรด A นะครับซื้อไปสบายใจนะครับ อ่าสรุปสรุปนะครับคันนี้ราคานะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นถือว่าเป็นรถที่ราคาดีเลยปีสิบเก้าถือว่าราคาดีปกติต้องอยู่ สี่แสนสองหมื่น สี่แสนสามหมื่น นะครับวันนี้เหลือแค่ สี่แสนเก้าพัน ถือว่าราคาดีผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดพัน เท่านั้นดอกเบี้ยสองบาทกว่าใครสนใจนะครับ อัลติสสวยๆสักคันนะครับตัว หนึ่งจุดหก รถเก๋งขนาดกลางกว้างสบายสูงโปร่งน่าใช้แอร์แบ็กมีให้รอบคันเซ็นเซอร์ถอยก็มีกล้องหน้าก็แถมให้กล้องหลังก็มีครบแบบนี้บอกเลยว่าอย่าพลาดเด็ดขาดกดไลค์กดแชร์อยู่ตามแล้วถ้าขาเป้โทรหาเป้มาลอง test drive มาลองขับไปเลยหรือสนใจจองซื้อสดก็ได้จัดภายในก็ได้ติดต่อมาหาเป้เลยนะครับบอกเลยว่าเป้คนนี้ขายแต่รถสวยๆเกรด A เท่านั้นซื้อไปไม่มีรถย้อมอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูมันจบนะครับขอตัวนะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ